สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ภัทรพร สาวอีสานใต้มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็เข้าประมาณเกือบ 6 โมงแลงแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็ฝนตกแล้วก็มีเสียงอึ่งเต็มไปเบิดเลยจ้าพี่น้องจ้า เสียงอึ่งเสียงหยังเต็มไปเบิดเลยอยู่หน้าบ้านนี่จ้า แล้วก็ฝนตกก็ชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มฉ่ำเต็มไปด้วย หยังก็ น้ำ เฮ็ดให้ต้นไม้ต้นผักเฮานะชุ่มชื้นนะจ๊ะเพื่อนๆ หดเทิงรดเทิงหยังเทิงราเนาะ ก็มื้อนี้ก็อารมณ์ดีจักหน่อยก็พาพี่น้องมาปลูกผักเด้อจ้ะ อันนี้ก็ปลูกผักเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มาปลูกผักจ้ะ ก็มีผักหลายอย่างจ้ะ ก็มีผักปัง แล้วก็เลมอน เลมอนอิหยังดอก คุณสามีเพิ่นสั่งมาเนาะจ้ะ จุก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ ก็ <coughs> ปลูกเทื่อเดียวเนาะจ้ะ ปลูกเทื่อเดียวหลายกระถางเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นแรดิชนะจ๊ะ แรดิชเดี๋ยวก็มีสองกระถาง แล้วก็เป็นซุกินี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นซุกินี่กระถางหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผักชีนะจ๊ะ เป็นผักชีผักหอมป้อมเฮานี่ล่ะ นี่ก็ผักกาดเขียวน้อย แล้วก็อันนี้ก็มะยรัมเนาะ สามีสั่งทางอินเทอร์เน็ต แล้วผักกาดขาว แล้วก็อีหยังนี่ ข้อยก็บ่ฮู้จักเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สวิสชาร์ดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็ซื้ออันถุงดินถุงหยังมาเนาะ เป็นไอ้ดินมูลไส้เดือนน่ะนะ นี่จ้ะ ดินผสมมูลไส้เดือน แล้วก็ซื้อพีทมอสมาพร้อม อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่เฮาหว่านไว้นะจ้ะ ก็ปลูกผสมปนเปกันไปเนาะ ในกระถางหนึ่งก็มีอันผักบั่ว หรือว่าหัวหอม แล้วก็ผักอันตีนเป็ด หรือว่าอันวอเตอร์เคสจักอิหยังดอกเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักอีตู่นะจ้ะ ผักอีตู่ก็กำลังงาม อันนั้นก็กำลังเสียบว่างหั้นนะจ้ะ ก็เป็นพวกผักอีตู่กับอันโหระพาจ้ะ โหระพา อันนี้ก็เปลี่ยนกระถางใหม่ ซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วก็เปลี่ยนจากกระถางอันเนยนะจ๊ะ ที่เฮากินเนยเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มาเติมดินจักหน่อยจ้ะ ก็เป็นพลูนะคะ เป็นพลูด่างพลูสีนะจ๊ะเนาะ เพื่อนๆ จ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะจ๊ะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง อันนี้ก็เพื่อนบ้านข้างบ้านนะจ๊ะ บ้านจุ๊บก็สิติดๆ กันนะ จั่งซี้จ้ะ เป็นสวนไอ้อันหมากไม้ สวนอันบักม่วงเพิ่นเนาะจ้ะ บักม่วงเพิ่นก็ยังพอมีพอได้กินอยู่ เพิ่นก็บอกให้ไปเด็ดเอา เด็ดกินอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ยังเกรงๆ ใจเนาะ ลางเทื่อก็อยากไปเก็บอยู่ แต่ว่าของเจ้าของก็มีอยู่ น้ำดอกไม้อยู่พุ้น พุ้นน่ะ อยู่หน้าบ้าน ก็พอมีกินอยู่จ้ะ ก็เลยบ่กล้าไปรบกวนของผู้อื่นเขาดอก ขนุนนี่ก็ต้นใหญ่แล้ว แล้วก็เลมอนก็ต้นใหญ่แล้ว มื้อนี้ก็ได้รับน้ำเต็มที่แล้วจ้ะเนาะ หมากศิลาหรือหมากทับทิมนี่ก็เป็นหน่วยดกอยู่จ้ะ เริ่มสิมีดอก <coughs> โอเคจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า